อีกอีกสามสิบนาที
ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านและก็กำลังอยู่กับบ่าวมีกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม อ่า พานทือมาเนาะพี่น้องเนาะจะร้องพานทือมาพี่น้องผม กับซีนบักคักเลยเนาะพี่น้องผม รับรองว่าดูเด็ดเผ็ดมันแน่นอนเที่ยวนี้ บ่าวมีบ่ให้น้อยหนาผู้ใดก็แล้วกันว่าซั่นทีมงานเฮาว่าเนาะพี่น้องเนาะ กับพานทือพี่น้องเอ้ยแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องผม บ่ว่าสิเป็น อ่าสามสิบกีบห่วยสามสิบกีบได้อีหลีตัวนี้สามสิบกีบที่พานทือนี่
เอาเอาบ่ได้
สามสิบเอ่อบ่แม่นสามสิบกีบพี่น้องผมอ่าคันแท่หน้า
อืมแต่ว่า
คันแท่หน้าพี่น้อง ได้คันแท่หน้ามาพร้อมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็
เขาต้องไปนอนนา
สามสิบกีบพี่น้องผม สามสิบกีบ ตับเฮาก็มีพี่น้อง มีตับพร้อมเด้อพี่น้องเด้อตับตอนบักเอฟ
มันต้องมี
เนื้องามๆเบิ่งเอา เนื้องามๆพี่น้องผม พุ่นนะตอนบักใหญ่เลย สุดยอดกว่านี้บ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะรับรอง คันบ่พ่อกับน้องพร เพียเฮาสองปอใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เพียเฮาสองปอใหญ่ๆซ้ำบ่น้ำเพิ่นให้บีมาอีกศพบักใหญ่พี่น้องผม เลียดเฮาก็ได้ รับรองว่าเทิงลาบ
เขาก็ได้รถเฮา
รับรองว่าเทิงลาบเทิงก้อยเทิงจุพี่น้องผม สุดๆแน่นอนพี่น้องผมมื้อนี้ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ่าวมีทีมงานอีสานบาดเพียงเอาซีนมาเป็นกิโลเนาะพี่น้องเนาะผ่านถือมาพอดีเลย การที่ได้เฮ็ดกินกันพี่น้องผมบ่าวมีถาดตรูดกินกันดาขาดมาโดนแล้วพี่น้องผม กับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวถ่าเฮาเตรียมสถานที่แป๊บเดียวพี่น้องผม
แม่แม่รถปูนไปแล้วจะสิย่างไปหยัง
เฮ้ยผ่านเถอะ ได้ถ้วยอิหยังไปครับผม
เที่ยวเล่นน่ะ
ฮะ
ไปใส่บีญี่ปุ่นบ่
ใส่บีคุณเอาข้าวคั่วบ่มีได้ผ่านเถอะ ข้าวคั่วมีเหรอทำบ่ ใส่ข้าวคั่วเนี่ย ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่ว ครับยินดีต้อนรับผ่านทื่อเนาะครับเนาะ เฮากำลังต้มขี้งัวเนาะพี่น้องเนาะ ต้มขี้งัวให้มันเดือดจวดจวดพี่น้องผม อืม สวยงามเป็นอย่างยิ่งพี่น้องผม เอาได้ที่แล้วพี่น้องผมปิดแก๊สพี่น้องเรียบร้อยนะครับเนาะต้มขี้วัวไปใส่แจ่วแซ่บๆครับผม ครับพี่น้องผมแจ่วเฮาจวดจวดเนาะพี่น้องเนาะ
จุโชว์อยู่
ผ่าน เดี๋ยวอุ้ย
พุ่นบ่
นี่ละนี่ละนี่ละผ่านทื่อของแท้แล้ว เดี๋ยวสิได้สัมผัสผ่านทื่อจังหน่อยเนาะผู้ใดก็แฟนครับถามหาครับ
ผมบ่
แฟนครับถามหาผ่านทื่อครับครับพี่น้องผม
อืม มันรำคาญ
เอาจัดไป ตับพี่น้อง ตับซีน ซอยตอนบึกบิ๊กบึ้มให้จักตอนแหน่ มึงบางใหญ่ๆให้พานทื่อจักบาทได้เป็นหยัง ฮะ
นี่
มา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 บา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 มีฉลองก่อนก็ได้ อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
อืม
ใส่ เอ้ยจังสี่ห่วยโอ้ยเอาขึ้นไปเจ้า
ใหญ่โพดบ่เนี่ยเอ้ยนี่บางบาง ให้ก็ว่าคิวดิ
มันหนาพ่อหนาแม่
เออเออ
จังไดพี่น้องผม
นี่ ตอนบอกพญาเลยนี่
มาพี่น้องผมจัดมัน อืม ผ่านคือเออ
เออ
มันแซ่บครับเจ้า
เอาตอนบอกพญาเลยนี่
อืม
นี่
อืม
ของแท้
อืม พี่เอาไปในตู้เย็นมาเนี่ยลูก น้องสามปอห้อง จวดจวดนี่น้อง
เอาที่ไว้ใกล้นี่
เอาพี่น้องผม จากทีมงานบ้านศาสตร์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะซอยจวดจวดพี่น้องผม บ่าวสักเฮาก็นอน บ่าวมีมาตูดกินกันดากขาดนี่มันจำเป็นพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีสิเขาเอิ้นอีหยังก็สามสิบกีบพันตับพันอีหยังจักอย่างหนึ่ง บ่เอา บ่าวมีเอาตับ สดๆเลยดีกว่าพี่น้อง ตับสดๆเลยดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตับกะตับพี่น้องผม อืม อืมหวานจ่วยๆ อื้อหือก็บอกแจง
จังไง ไอ้เกี่ยวมัน
โอ้ย บ่จังไงน่ะตีบ่แห้งแล้วฮะ ว่าเขาผู้ให้มัน
เขาว่ามันผู้ให้
มันกันหนึ่งได้
จังไงมันก็ต้องโทรมาหาเขา
เขาไปหอดไกลล่ะ เขาไปหอดไกลแล้วมาว่าเขา
โอ้ยเสียเขาตอด
ไปบอก
เขาว่ามันผู้ให้ ที่แท้มันผู้งามเหรอแต่ว่าเขาเขาถือว่าผู้ให้ จักหน่อยมันก็โทรมาหาเขา
สุดยอดพี่น้องผม
หลานเฮานี่อีเปรี้ยวอีปล่อยอีไป งามหมดทุกคน
เดี๋ยว แต่ว่าบุญยังกัน บุญนี่ยัง
อืมแล้ว
เปรี้ยวไปไป
แล้วล่ะเอาอันจะว่า นอบุญบุญหยัง
บุญเขาเลย
เวียดดูดเลย
อ๋อฮอดวันที่สิบเจ็ด
ว่า
เปรี้ยวเปรี้ยวไปไป
มันโดน
ร้านร้านเฮานี่วะ ร้านร้านร้านเฮากับร้านมีบ่
บ่เอาครับ
งามหมดเหรอ
คือนั้นมา
แต่ว่าแต่ว่าเฮาอั่น เฮาบ่
เอาพี่น้องผมจัดไปผ่านทื่อเหมือนเดิมคือเกาลาบยะโสพี่น้องผมเสียที่หยังผ่านทื่อเฮา
เสียเพียลาบเลย
เต็มเต็มเอาว่างหันไปเฮ็ดหยังมาสองสามเดือนแฟนครับถามหาถามหา
แม่นบ่
ครับผม
โอ้
ไปนอนวัดอีกแล้วแม่นบ่ครับ
น้ำบานนี่ละ
น้ำบานนี่แหละว่าซั่นพี่น้องเจละท่านี่ยิ้มแย่ๆเลย ผ่านทื่อมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อเสียลาบงัวสู้พี่สู้น้องกินแซ่บแซ่บพี่น้องผมแซ่ขี้งัวเข้าไปแล้ว เสียขี้งัวเกินเขียวลืมๆพี่น้องผม <laughs> อันนี้ก็เป็นจูเนาะครับอันนี้บี บีเพิ่นผสมน้ำปลาจังน้อยอยู่นี่นี่บ้ามีเบิ่งแล้วเพราะว่าแจ่วมันจะเป็นเข้มๆออกเข้มๆจังน้อย
แม่นบ่
แม่น
เอ้าคือบ่
ใช่ครับเหลือครับเดี๋ยวเบิดยังทีมงานมากอะเฮายังจูไปเรื่อยๆครับครับยังจูไปเรื่อยๆกิน
ผักบ่
กินสมบุกสมบันว่ามันกินสมปูสมปุ๋ยเด้อพี่น้องนะกินสมบุกสมบันพี่น้อง
บ้าอยู่บ่อย คือบ่มี
บ้ามีบ้าบ้ามีเป็นบ้าแล้วว่าซั่นพี่น้อง อ่าสรุปบ้ามีเป็นบ้าแม่นบ่อย่างนี้ ยิ่งหนูบ่ถือกับว่าเฮาหัวเบียม สรุปมันจังไดกันเนี่ยอย่างนี้ผ่านถือเหรอ
หัวเป็นเบี้ยมอยู่
ยิ่งหนูบ่ถือยิ่งหนูบ่ถือก็สั่งว่าเฮาหัวเบียมอยู่
เสียงออกมาถ่ายทอดสดถึงนี้
ออกเนาะ
เอาเด้อผ่านถือ จัดเด้อบาทนี่ แซ่บๆพี่น้องผม
บ้าบ้าสินบ้าสินหัว
บ่ใส่เหรียญนี่ก็เด็ดคือกันเด้เนี่ย
บ้าสินหัวกันครับ เบี้ยม นั่นเองนั่นนี่เบี้ยม แม่บอกว่าเลย
ใส่นี่ดีกว่าพี่น้อง สองตอนเชียงๆอยากได้กระโดดน้ำเด้เนาะ
มาไว้ไปไว้เด่นเนาะ
แจ้งปูเอง
จุพี่น้องผมจวด
อยู่ซื่อๆแขวก็เทิงนี่
บ่แซ่บกับป่วย
ครับ บ่แสบป่วยพี่น้องผม
กินบ่ได้
อันนี้อันนี้ว่าทักอยู่ซื่อๆแขวทั้งเทิง
อืมโอ้เป็นแบบ ไอ้ที่แบบจานโดนจอไป
หากินลาบงัวน้ำพานเด้อพี่น้องผมลาบยโสเด็ดแน่นอนพี่น้อง
นั่นก็เลยมาแต่สอง
เชิงท้ายให้หนีขวดเรา
ถามไปกูเพื่อเศร้า
เชิงท้ายลาบความสามารถพิเศษคักเสดีบ้ามีอย่างนี้
หักไปหาเลย
ให้ไล่เฮายุ่งหวังนี้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ไล่เฮาอยู่ที่ลาบ ส่วนจุนี่มันก็ธรรมดาอยู่แล้วล่ะ
ก็สิไป อยู่ซื่อๆแถว
แล้วก่อนบักใหญ่
เอาเนื้อจุนะแซ่บบ่เด้เนาะ
อืมกินดีอยู่
สิ้นดีอยู่เด้
อืม
พุ่นถามไอ้จงพุ่น
ตอนมังหันตอนบักใหญ่พี่น้องผมเกินว่าปากเพ
โทรถามเบอร์ไอ้จงเนี่ย
ดีก็เนาะเวลาผ่านทื่อมาเดี๋ยวลาบยโสสู่พี่น้องสู่น้องกินพี่น้องคือหอดผ่านทื่อครับบ้ามีก็คือหอดบ่บ่คือหอดเดียวหันผ่านทื่อมากก็ได้ตูดกินรวดนะพี่น้อง
โทรถามเบอร์ไอ้จงพุ่น แล้วมาบ้านมาหน้าหรอบ่แต่เก่าเรามาไว้อยู่ดินะ หมดแล้วมาหอดแล้วป่ะ อืม
ยายปอย หมวกกันน็อกเนี่ย
อยู่ใส่คือว่าใส่ไป หมวกกันน็อกพร้อมอย่าว่าบ่เอา หมวกกันน็อกเสียอยู่ใส่เอาหมวกกันน็อก
โอ้ยคือว่าดูแท้
มันบ่มีสุกหรอคะ ที่ว่าท่านเอง
ฮะโอ้โห ไม่ได้นอนเลย
อืม ที่ว่าที่ว่าท่านเอง
คือว่าดูแท้เด้อเนี่ย เอาไปจะสองใบเป็นยังไป
ให้ล่นหัวเลยสิ
กันนอกหมวกกันน็อกอยู่
เอาพี่น้องผม ใช้ลงไปรวดผ่านทื่อดึงลงไปได้ไร
นั่นท้ายท้ายคลิปอีกแล้ว
อืม
ครับพี่น้องผม
ยังไทยเนาะ
กับบ่าวสักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลูกได้
ลุกได้ดิ
อ่า
ลุกได้เหรอเอ้ยก็พี่ได้นั่งนี่ดีเลย
บ่าวสักอ่าบ่าวสักเป็นเสี่ยวหมู่เดียวกันหุ่นเดียวกันกับบ่าวเกาหลีเนาะครับพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นบ่ต้องห่วงว่าคู่แฝดกันบุคลิกภาพเฮาสิเป็นแนวใด
ฮักฮักกัน
แพงกัน
อืม
ฮักกันแพงกัน
การแกง
รักกันรักกันสูสีกัน
เออตลกแก่นเนี่ย
มวนมวนมวนมานี่มวนดิ
อืม
มื้อนี้ม่วนเด้อพี่น้อง
มันนี่ม่วนนะพี่น้องเอิ้นพี่เอิ้นน้องเขามากินข้าวกินน้ำนำกันเนี่ยบ่าวสัก
มามาที่เขาทำกันเด้อลาบงัว
ครับผมได้หยังกินก่อ
อืม
เดี๋ยวลาบงัวแม่นบ่บ่าวสักเอ้ย อีหยังลงไปหั่นว่าผ่านทื่อว่าหั่น
อืมของแท้เด้
ของแท้พี่น้องผมบี
มาจบอยู่แล้ว <laughs> เป็นไงวะ
เอาไปห้องไปไสอีก
เดี๋ยวไปปรุงนี่
ไปปรุงกับไปน้ำแล้วไป
มันก็กินกินครับ
อือ ข้านแล้วพี่น้องผม <laughs> ข้านแล้วเอาพี่น้องผม ห่วยห่วยบ่ไปทั่วหลายรถดีดินี่นะ
ตาไล่ละบาดเนาะ
อืมมันก็ธรรมดาละอันนี้สุรสอยู่
นี่เด้
ใส่เข้าไปผ่านเถอะ บึ้ยนี่แหละเป็นหยังลาบยโสจังเสียบถูกเจ้าพี่น้องผมก็บ่ได้ว่าถูกเจ้าดอกเจ้าใส่หน่อยใส่หลายแต่ว่า ของผ่านทื่อต้องใส่ประมาณนี้เนาะครับเนาะเอาให้สีเป็นสีขาวไปเรื่อยพี่น้องผม จัดไปพี่น้อง ความดุเด็ดเผ็ดร้อนนี่บ่ต้องห่วง อันนี้เป็นข้าวคั่ว ให้ไล่เฮาอยู่ที่ลาบเนาะพี่น้องเนาะจุเฮาก็จุไปแล้ว เออ โอ้ยอยากให้พี่น้องมาเห็นนำกันเด้พี่น้องเอ้ย ปานลาบงานแต่งตัวนี้ สมมาแต่เที่ยวอีหลีพี่น้องผมกลับบ้านมีแล้วก็คลิปตูดกินกันดาคาพี่น้องผม
นะใส่ผักหอมญี่ปุ่นได้ป่ะ
แม่นบ่เฮาก็นำไปคือเก่าพี่น้อง
พอ พอแล้วเด้นี่
เดี๋ยวมันสิเปิดเที่ยวเพิ่นอยากลอกสูตรน่ะนะว่าพานซื้อเฮ็ดจังไดแบบใดซั่นเด้อันนี้เออต้องมันจะว่านำซั่นเด้เดี๋ยวนี้
นะ
ไป เอาพี่น้องผมอันนี้คนบ่ทันได้ใส่เลียดแม่นบ่พานทือเฮา
ยัง
ยังบ่ทันได้ใส่เลียดใส่ผักลงไปพี่น้อง ผักลงไปแล้ว คน บาทที่นี่
นี่
โอ้
ปิดบัง
ที่เด็ดสำคัญของเพิ่น เลียด เต็มๆพี่น้องผม
โอ้ยวันแดกคูลาแล้ววัน
บ่ใส่เลียดบ่ได้เด้บ่ผ่าน เอาพี่น้องผม ใส่เลียดลงไปแล้วคนบ้ามีบ่กล้าถ่ายไกลๆเลยพี่น้อง มันแดงแต่ย่านเลียเกินเย็นนี่ ให้ผ่านซื้อคนไปพังๆลาบเครื่องหม้อพี่น้องผม แล้วหลอนบ่ผ่านเถอะ แซ่บหลอนบ่ ขออนุญาตซีมเลยคันว่าแซ่บ
ลืมเติมแข็งมานำ
โอ้ยสั่นเลยล่ะ
เติมแข็งมา
ลาบงัวพี่น้องผม ผ่านถือมาถึงเทียต้องมาตูดกินกระดาค่ะพี่น้อง ลุย เยี่ยม เยี่ยมของแท้
ยับ
เรื่องไหนล่ะผ่านทือ
อืม
เยี่ยมทีเดียวจบแม่นบ่
แม่นเด้อ
ทีเดียวจบเลยพี่น้องผม บ่ต้องปรุงเพิ่ม คือเด็ดขาดอยู่แล้วขอบคุณพันธุ์ได้ครับ ส่วนไม่ออกเฮาเจราชนี กำลังจัดผักจัดใดใส่ ผ้าใส่ใดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาเหลือบ่
เอาเอาโลด
แม่นเด้อ
นี่เด้พันธุ์ถือมัก
มันเนาะ
ข้าวโพดแบบกินดิบเป็นบ่อยู่
พันธุ์ถือมักได้นี่เอาไหม
เออผักเนี่ย
กินมันซอยซอยมันเฮาซอยมัน
น้ำผู้ใด น้อย
บักติดมันพี่น้อง พานถือบอกของชอบของครอบครัวตัวนี้
ดีแล้วมันดี
ช่วยร้อย
อย่าปากอย่าเว้าแขวทั้งเทิงมีบ่
ขออยู่ขออยู่พี่น้องผมขออยู่
อยู่ซื่อซื่อ
นี่ตอนจังสิพี่น้องต่วยลงไป
เอ้าเฮ็ดได้สิบ่หัวหยัง เฮาเว้าเฮาเว้าซื่อซื่อ
ติดมัน กินเปลี่ยนย้อนผ่านทื่อได้ตอนนี้
หัวน้ำ
จุดจัด
ปวดหัวน้ำ
เฮาว่าอยู่ซื่อแขวทั้งเทิง
หอม มันคือหอมดิเหรอ เฮ้ยอืมเนาะอืม เฮ็ดไปผ่านทื่อ แก้ว เอาเข้าปากซ่าๆขอเต็มๆคำหนึ่ง
อย่าปากอย่าเว้าอยู่ซื่อๆเจ้าต้องครึ่ง
น้ำเลยพี่น้อง
โอ้ย
น้ำเลยพี่น้อง อื้อหือ
นอนหลับเลย
หอมบ่ สุดยอด
เดี๋ยวไปล้างกัน อย่างเป็น
แถวต้องครึ่งมาจากว่าแถวต้องครึ่ง อืมว่าจักไผ
โย่มันเนาะ
อ่ะพี่น้องผม เอาบ้าวสาวลุกขึ้นมากินข้าวเร็ว
โอ้
ไม่กินตั้งแต่เกิดแล้วเลยว่ากิน
ว่ากินมาแต่เกิด
มาครับพอมีเฮาคือเก่าพี่น้องผมทีมงานบันศาสตร์เฮาเนาะพี่น้องเนาะพร้อมด้วยพานทือเจรัชนีจัดพักให้แล้วเอากินข้าวพี่น้องผม
เจ้าเจ้าบ่อยากเจ้า คือสิบ่จักไผ
กับ กับลาบงัวเนาะพี่น้องเนาะกับลาบงัว ซอยจุพี่น้องผมแก้วขมขมใส่ขี้เพียพี่น้องเอ้ย
เจ้าอัน
ลาบโกโก้จัดไปผ่านเพื่อ
เจ้าที่ว่าไอ้วิทย์
เอาเอาเลยครับเอาเลยเว้าเลยได้ตามสะดวกเพราะว่า
ว่าบ่ยังบ่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเพิ่นฮู้แล้วว่าบ่าวศักดิ์กับบ่าวเกาหลีเป็นญาติกัน
เจ้าเจ้าเคยไปหาเฮ็ดกรุงเทพพร้อม
เพิ่นฮู้แล้วเนาะครับเนาะ
ขายข้าวปุ้นขายหยัง
บ่าวศักดิ์กับบ่าวเกาหลีเป็นอีหยังกัน
จักก็บ่เป็นหยัง
ข่อยไปอยู่นำเจ้า
ฮู้จักเว้าพะโล้ซื่อๆ
ลาบพี่น้องผม
แต่แต่ว่า
ดอก
ลาบงัว
เจ้าเป็นหยังคือสิบ่จำข่อยวะ
ใส่เลียดแดงๆ
โอ้ยเว้าซื่อๆเว้าพะโล้ซื่อๆเป็นสิบ่จักฟักใส่บังก็จักเถอะเดียน ตระกูลเจ้าของมาทางสิบ่จักเถอะเดียน
เจ้าอั่นอยู่อั่น
มาพี่น้องผมมากินมาเสียมานัวนำกันเนาะพี่น้องเนาะทางไกลทางไกลได้ไปเสียไปเสียในจังหวัดต่าง
ตั้งแต่อยู่เรือนมีนะ
เอ้ยก็เว้าเว้า
จังหวัดพี่น้อง
เจ้าเจ้าก็เฮ็ด
ไปรอดให้เว้ารอดว่าย่านเลยคันเว้า
จากแค่
เออสิเป็นอีหยัง
เอาแซ่บไป
เจ้าว่าเจ้าเป็นหยังคือบ่
เว้าพะโล้
แซ่บ
คือ
ซื่อ
แซ่บอ่ะ
สิบ่จักข่อย
ๆเว้าพะโล้ซื่อๆเป็นสิบ่จักเห็นฟักใส่บังก็จักเบิดนั่นล่ะ
ข่อยละเงิดเลย
โอ้เฮ็ดหยังกินทางพุ่นคือแต่แซ่บ
มันเว้าเครียดเลย คำด่าหมูด่าหมาก็บ่เครียดนี่บ่อ้ายเป็นอ้ายเนาะ
ว้าว
เออ
คันอ้ายบ่
โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ว่าทางพุ่นแม่
คันว่าจั่งซี้อ้ายเครียดให้น้องก็บ่จักว่าเนาะ
อืมทำไมไอ้
เอาพาแล้วก็โก้
งับไว้เหรอ
คันบ่กินเหล้าก็บ่เว้าคันกินเหล้าคือมันเสียสติ
อืม
อ้ายคือกันนั่นล่ะ
บ่ว่าผู้ใด
ยามเว้าผิดเว้าพลาด
บ่ว่าผู้ใดให้
แม่นทุกคนล่ะกินเหล้า
นักกันเนอะไอ้กัน
เจ้าอั่นเจ้าอั่น
ฟังเบิดเลย
มัน
เป็นอั่น
น้องสิบอก
ก็บ่ใส่แบกขอนดอกนะ
เออ เออ
เจ้าเป็นลูกมีทั้งวันตะกี้
เบิดเมี่ยงมันห้อมสิแม่นทั้งปากแม่นพุ่นล่ะ
เอ้ย
ข่อยรู้จักเบิดนั่นล่ะ
บักเตื้อเดี๋ยวเขา บัก สารพาผู้สาวมาเล่นแม่เดียนกับบักสารโดยมันผู้ดึกกันก้อนหินใส่มาสืบไปสืบมา ผู้นี้มันต้องไปนำรถไถบ่ล่ะ
มันได้ใส่ข่อยเนาะแต่ตอนเนาะ
ให้เว้าความจริงโลดจักดึกใส่ไผบ่จักแต่ว่าหัง มันก็บ่ยอมรับเพิ่นพยปือตาบอดจนว่าจัง
ข่อยน้ำหานแล้วบาด
บักซักนี่สรุปแล้วบักซักแม่นบ่
ไม่ได้ดึกเลย
สรุปแล้วบักจันซัก
บ่
บักจันตาบอดอยู่ดอก
แต่ว่าเมียเจ้างามเลย
งามอยู่เดี๋ยวนี้เขาก็เล่นให้โลกก็บ่งามเบิดล่ะงามในดวงใจเบิดนั่นล่ะ
อืม
แต่ลูกสาวข่อย
แต่ว่าเป็นหยังเจ้าคือปาก แต่ว่าเขางาม
ว่าว่าก็จะเว้าไหม
เย่เย่เย่แล้วงามเลย
เอองามอยู่เขาก็ไปตามทางเขาหมดล่ะเดี๋ยวนำกันเบิดนั่น
เป็นเย่เขาเลย
งามเบิดล่ะไปก็งามเบิด
งามที่ก็เลย
ไม่กินไม่มา
เอา
มามากิน
กินหรอก
ครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามทุก
เลี้ยงกัน
เอามาแข้งไว้ไว้
เชียร์ทุกคอมเมนต์ทุกการบอกต่อทุกแรงกำลังใจที่มีให้ช่องเฮานะพี่น้องเนาะ
เอ้ยข่อย
พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้
เอ้ยข่อยกินได้เบิดทุกอย่างหลาย
บ่าวสักหมู่บ่าวเกาหลีก็จัดให้แล้วนะพี่น้องเนาะประเภทอ้วนอัวเป็นจังใดกันได้เบิ่งกันแล้ว
ข่อยตั้งบ่
บ่าวมีพานทื่อพอมิตรจากทีมงานบรรษาเฮาสิได้ลาพาจากพี่น้องไปแต่เพียงซ้ำนี้ผิดพลาดประการใดคำบอกคำจากิริยาท่าทางที่บ่สุภาพที่ออกไปบ่าวมีขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่แต่กี้ข่อยก็ไปตัดผมเจ้าประจำเนาะ
โอ้ยตะวันเกิดที่สต่างกีฬาที่บอกบอกมารอดดอก
เออ
รับฟังได้เบิดดอก บ้านผู้ใหญ่ผู้นำนี่
เออ
บ้านผู้นำเราเป็นผู้
แต่ว่าแต่ว่าช่วงช่วงอันตอน
ฉลองนี่ก็เว้า